สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดหนักจัดเต็มนะฮะในส่วนของการเชื่อมเหล็กนะฮะสามกิโลวัตต์นะครับตัวระบบ สี่สิบแปด โวลต์ของ MG นะครับชุดระบบนี้นะครับ สามารถเชื่อมเหล็กได้นะครับเปิดแอร์ได้นะครับ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ราคาเบาๆนะฮะลองลองอ่านนะตัวคอนเทนต์ของเราได้ที่เราเขียนไปนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตัวชุด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวที่เป็นสามกิโลวัตต์นะครับตัวระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ กับตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับแบรนด์ MG นะฮะตัวที่เป็นอ่ายี่สิบสี่โวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับห้าสิบแอมป์เท่านั้นนะครับนะฮะ ให้ดูนะครับ นะครับ มีที่เราที่เดียวนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น charger นะครับตัวที่เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะตัวระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นะครับตัวระบบ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ ห้าสิบ แอมป์นะครับนะฮะ ครับดูการเชื่อมต่อก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราลากสายไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเชื่อมเหล็กให้ให้ดูนะฮะว่า ตัว ชุดระบบของเราราคาเท่านี้สามารถเชื่อมเหล็กได้อ่ะโจ นะครับเดี๋ยวให้ให้น้องเขาทำดูนะครับนี่เปิดเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะฮะ ลากยาวได้สบายเลยนะครับเห็นไหมฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในมุมกว้างๆกันนะครับ นะฮะ ลากยาวๆได้เลยสบายเลยนะครับ เอาเอาให้หมดเส้นเลย
เอาให้หมดด้วย
เอาหมดเส้นเลยให้หมดเส้นเลยดึงให้ยาวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวที่เป็นอ่า ตัวอินเวอร์เตอร์กับตัว charger กันนะครับ นะฮะโอเคนะครับ นะฮะดึงลงเยอะเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ อ่ะฮะนะฮะ
คืนนี้ตรวจประตูไม่ได้
นะครับ
ต้องหาเป็นที่กับห้อง
เลยลากยากลากยาวเลยนะฮะ ไปลากยาวเลยนะครับ เอาให้หมดแส้ไปเลยนะครับอ่านะฮะ สบายง่ายๆครับราคาเบาๆนะฮะ ไม่มีการร้องมีการเตือนเลยครับเพราะว่าวันนี้แดดดีมากเลยนะครับ อ่าสบายครับ